สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนะครับหวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่ 22 เดือน 5 2566 นะครับผม ก็สำหรับในงวดที่แล้วผมต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกนะครับในงวดที่แล้วนั้นแนวทางหลุดนะครับมาแค่เลขธูปนะครับในงวดที่แล้วผมให้เน้น 95 เนาะก็ออก 85 นะครับในงวดที่แล้วต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ในงวดที่แล้วหน้าผลน่าจะออก 8885 เนาะ 88573 หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้าจำผิดก็ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมลงแนวทางในกลุ่มนะครับพี่ๆถ้าเกิดใครเนาะที่เป็นสมาชิกในกลุ่มเนี่ยวันนี้ผมบอกตรงว่าปังนะครับพี่ๆปังมากๆนะครับมีวันนี้ที่แบบปังมากๆเลยนะครับอันนี้ก็คือ ถ้าเกิดใครอยู่ในกลุ่มเนาะก็คอมเมนต์นะครับมาให้กำลังใจแอดในช่องทาง YouTube ได้นะครับเพราะว่า ก็คือเก็บเกือบทุกบินนะครับเนาะมาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับบางวันไม่มาก็คือไม่มาเลยนะครับพี่ๆบางวันมานี่ก็แบบมาแบบรัวๆนะครับผมเนาะตั้งแต่นิเคอิเลยนะครับในเช้านี้เนาะหลุดแค่น่าจะหลุดแค่เราเอ็กต้านะครับในรอบเช้าที่ไม่มาเนาะนอกนั้นก็คือมายาวเลยนะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกนะครับในกลุ่ม ส่วนแนวทางในช่องทาง YouTube นะครับก่อนไปรับชมนะครับผมขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ๆท่านใดนะครับสนใจนะครับที่นะครับจะ หาบ้านเสี่ยงโชคนะครับมีบ้านเก่าอยู่แล้วเนาะมีบ้านเก่าอยู่แล้วอาจดวงอาจจะไม่ปังไม่เฮงนะครับอยากเปลี่ยนบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์999นะครับเข้าไปสอบถามแอดมินดูก่อนได้นะครับชื่นชอบหรือไม่ชอบยังไงนะครับก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพี่ๆสมาชิกนะครับผมไม่ชอบนะครับเราก็ออกมาได้นะครับ ก็สำหรับนะครับแนวทางนะครับของผมวันนี้นะครับมารับชมนะครับพี่ๆว่าจะมีตัวเลขโดนใจหรือเปล่านะครับ ก็คำเตือนนะครับแนวทางทุกๆแนวทางนะครับทำจากสูตรคำนวณเนาะนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับผม วันนี้ผมได้เลข3นะครับ เลข9เลข8เลข8นะครับผมแล้วก็ เลข1เลข0แล้วก็เลข2นะครับผม293810นะครับ ส่วนตัวประกบคู่ในงวดนี้นะครับที่ผมได้นะครับพี่ๆก็จะเป็นในที่81 89 20 8 39 01 นะครับผม8เนี่ยก็เดินดีมาหลายงวดแล้วนะครับพี่ๆเนาะในสูตรในงวดนี้ผมก็คือ8นะถือว่าเด่นนะครับเนาะถ้าใครชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมให้ไปที่ 81 39 39 นะครับแล้วก็ 01 นะครับผมเนาะจะเน้นให้3คู่นะครับพี่ๆ หรือใครไม่ชอบที่ผม จับคู่ให้นะครับลองจับวินในเลขตารางได้นะครับเนาะอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับ เลข3ตัวนะครับผมจะให้ไป3ชุดนะครับพี่ๆก็จะเป็นในที่081 081 นะครับแล้วก็839นะครับ801นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับแนวทางนะครับ ก็เลขตารางในงวดนี้ นะครับเลขตารางในงวดนี้ ตัวเด่นนะครับก็คือได้8แล้วก็3นะครับพี่ๆ3แล้วก็8เนาะ ในงวดนี้ถ้าใครชื่นชอบก็ ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆก็ย้ำตลอดเนาะถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านนะครับ ตัววิ่งรูดนะครับนะตัววิ่งรูดในงวดนี้3กับ8ก็คืออย่างที่บอกเนาะผมชอบ8นะครับในงวดนี้ผมให้รูด8นะครับให้รูด8นะครับ นี่เลยนะครับผม3ตัว3ตัวนะครับ3ตัวนี่เลย นะครับ2ชุดเนาะนะครับผม ก็ ก่อนออกไปนะครับพี่ๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่าเจอหนังขยานะครับก็รับชมหนังขยาเป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับเพราะว่าหนังขยานี่ก็คือหัวใจหลักของช่องนะครับรวมไปถึงพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับไม่มีพี่ๆสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแอดก็ไม่มีช่องทางแนวทางหวยลาวเบาหลองนะครับเนาะขอขอบคุณอีกครั้งนะครับขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่นะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้หวยลาวตอนเย็นนะครับก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ